คนเก่งของหม่ามี้โอ้ยชอบชอบชอบ เออมาหาหมอแล้วต้องได้รางวัลใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ช้าช้าลูกช้าช้า อืมเดี๋ยวหม่ามี๋สั่งใน Shopee ให้นะ Shopee มีลดราคาลูกเดี๋ยวไปสั่งเดี๋ยวไปสั่ง นะ เดี๋ยวเพื่อนเขาทักมานะเขาบอกมี มีซองละบาทนะลูกเดี๋ยวไปดูชิไปดูชิ อุ้ยแซมจะได้กินอีกเนาะ เดี๋ยวเข้าไปสั่งไหนหกแล้วหกแล้วเห็นไหมลูกหกแล้ว อ่ะมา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  อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะหามีรีดให้ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ เอ้ย เก่งจริงๆเลย อีกซองไหมคะอีกซอง อีกซองอยู่ไหนคะ อ๋ออีกซองสิ อืมเหมือนยังมีอีกซองอีกซองนะอ่าเจอแล้วนี่ไงลูก เอ้ย เห็นไหมแซมหาหมอเก่งแซมไม่เกเรแล้วใช่ไหมคะ ไม่อาละวาดหมอแล้วใช่ไหมคะ อืออืออันนี้แกะยากเลย อ๋อ อันนี้แกะยากจัง ร้อนนะลูกเดี๋ยวแป๊บนึง เอามีดตักก่อนอ่า แซมลูกแม่ อ่ะ อุ้ย แซมชอบอืม ให้แซมกินโอ้ โอ้ย โอ้ยเทเครื่องกันอุ้ย อุ้ย ให้แซมเป็นพรีเซนเตอร์อาหารแมวเลียไหมคะ แซมกินอย่างอร่อยเลย เดี๋ยวลูกอ่ะเอา เปิดจมูกแล้วลูก อุ้ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกโอ้ย มันใหญ่ไปไหมลูก อืม อืม โอเคสองซองแล้วนะคะ สองซองไอ้อีกนิดหน่อยอีกหน่อยนึงลูกอ่ะแซม แซมอีกนิดนึงลูกอ่ะมัมมัมมัมอีกนิดนึง อ่าหมดแล้วโอ้ คนเก่งของหม่ามี คนเก่งของหม่ามีจุบก่อน จุบก่อนจุบก่อน อืม